นี่ ไม่ต้องสงสัยว่าเอาอะไรมาฉีดหน้านะคะ ตัวนี้เลย Very
ฟอร์มาลีน
<laughs> Very MWL Collagen Mineral Spray นะคะ เพราะตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการแบบว่าบล็อกผิว ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น ซึ่งมันก็จะเหมาะสำหรับแบบว่าทั้งก่อนที่จะแต่งหน้า เพราะก่อนแต่งหน้าเราก็จะฉีดสเปรย์ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะซับซับเสร็จปุ๊บ เราก็แต่งหน้า พอหลังแต่งหน้าเสร็จปุ๊บ เราก็ยังรู้สึกว่าเออหน้ามันก็ยังสวยงามมาลามชามอยู่ใช่ปะแต่พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเราก็ต้องเติมหน้าใช่ไหมระหว่างวัน พอเติมหน้าปุ๊บ พี่ก็จะใช้ตัวนี้ฉีดไปก่อน ฉีดปุ๊บว่าเราถึงจะค่อยเติมหน้าเพราะมันจะให้ความรู้สึกว่าชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำฉ่ำสมิหลาสงขลาปัตตานีนะคะ เพราะแบบและที่สำคัญคือมันก็มีพวกคอลลาเจนและอีกอย่างมันเป็น mineral mineral มาจากอะไรคะ ดูปากดูปากชิชาค่ะ mineral mineral นะคะ ตัวนี้คือ Very MWL Collagen Mineral Spray นะคะ เป็นอันนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะ พี่เค้กบอกไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวพี่เค้กก็จะให้ไลน์นะคะ ไว้ทางด้านบนนี้นะคะ มีอะไรดีๆก็ต้องมาแบ่งปันนึกออกปะบอกหมดไม่มีกักนี่พูดเลย ไปเลยนะ